นี่คือเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำผู้ทรงอภิญญาครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นได้ใช้ไทยเป็นฐานทัพ ทางสหรัฐก็เลยส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิด ซึ่งเป้าหมายหลักก็คือจุดที่มีคลังอาวุธและโรงไฟฟ้าครับ รวมถึงประตูน้ำภาษีเจริญที่อยู่ไม่ไกลจากวัดปากน้ำมากครับ ผู้คนในละแวกนั้นต่างก็หวาดกลัวกันไปหมด แต่ที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือวัดปากน้ำไม่เคยถูกระเบิดเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ชัดเจนว่าทำไม แต่หลายคนก็พูดเหมือนกันว่าที่วัดปากน้ำมีบางอย่างคุ้มครองอยู่ ว่ากันว่าเป็นเพราะหลวงพ่อสดและคณะแม่ชีที่มีวิชาธรรมกาย ซึ่งวิชานี้เป็นการปฏิบัติที่ทำให้ผู้ฝึกสามารถแยกร่างออกจากกายเนื้อ หรือที่เรียกว่ากายทิพย์นั่นเองครับ หลวงพ่อสดท่านจึงมักจะสอบถามแม่ชีอยู่เสมอ ก่อนคืนที่เครื่องบินจะมาทิ้งระเบิด ว่าคืนนี้จะมาช่วงกี่โมง แม่ชีก็จะหลับตาและเข้าสมาธิเพื่อตรวจดู และตอบหลวงพ่อด้วยข้อมูลที่แม่นยำมากๆครับ พอถึงเวลาหลวงพ่อสดและคณะแม่ชีก็พร้อมใจกันเข้าสมาธิ ใช้จิตส่งกายทิพย์ออกไปเฝ้าเหนือฟ้า และทุกครั้งที่เครื่องบินบินผ่าน ระเบิดก็จะตกลงที่อื่น และไม่เคยมีลูกไหนตกลงมาที่ตรงวัดปากน้ำเลยครับ นักบินบางคนถึงกับเล่าว่าตอนที่บินผ่านเหนือวัด รู้สึกเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง คล้ายๆคนลอยอยู่ในอากาศ แต่โปร่งใสจนไม่แน่ใจว่าคิดไปเองหรือเปล่า วัดปากน้ำจึงกลายเป็นเหมือนจุดปลอดภัยในย่านนั้น ที่ไม่ใช่เพราะกำแพงสูง หรือเพราะการซ่อนตัว แต่เพราะอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นปกป้องคุ้มครองไว้อยู่ครับ และด้วยเหตุนี้ประชาชนก็เลยมักจะมาอาศัยศาลาของวัดปากน้ำเป็นที่หลบระเบิด เวลามีสัญญาณเตือนแจ้งว่ากำลังถูกโจมตีจากเครื่องบินทิ้งระเบิดครับ นี่แหละครับคือหนึ่งในตำนานของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำผู้ทรงอภิญญา พระผู้ใช้ธรรมะปกป้องวัดจากสงครามครับ ก็ใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Moorti Siam นะครับ ขอบคุณครับ